โอเคมาครับรถเร็วในที่หนึ่งหนึ่งสองจากเด่นชัยไปทางนิกากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้สองขบวนช้านะสองขบวนช้านะคือ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดช้านะครับอ่า ไม่ว่ารถเร็วหนึ่งหนึ่งนี้ใน หัวจะอะไรนะไม่รู้เหมือนกันต้องลองต้องลองดู ส่วนเร็วหนึ่งสองน่าจะหน้าต้อมเหมือนเดิม พ่อแม่ผู้ปกครองอ่ะคือห้ามตีเด็กหรือเปล่าเมื่อกี้ ผมเห็นพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วเห็นแล้ว ตีเด็กนี้มันผิดกฎหมายนะครับเนาะคือห้าม ห้ามทำเด็กอายุตั้งแต่หนึ่งขวบนะครับห้ามเด็ดขาด นะ เห็นไปเจอในข่าวนะครับอ่านเจอข่าวช่องหลายช่องแล้ว เพราะว่าทำร้ายเด็กที่อายุอายุตั้งแต่ไม่เกินหนึ่งขวบตั้งแต่ ตั้งแต่ไม่เกินสองขวบ นะครับเนาะ แฮนต้อม สี่หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ เอ้ยข้อทีสี่หนึ่งสี่หก วันนี้น้ำของด้วย ไหนดูนี้ที่เขามอบอ่ะไอ้ดินขโมยอะไรมั่ง
ที่นี่สถานีบางนาที่นี่สอง
หกสามสามวังกา
ท่าน สถานีบางนาเปิดตรวจสอบดูสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาตรวจสอบดูและที่ถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถจากตั้งแต่ชานชาลาที่สถานีเป็นขบวนรถเร็วที่วางขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองเดินส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ติดตรวจเช็คการโดยสารและขึ้นไปที่นั่งภายในขบวนรถเพื่อที่กระเป๋าด้วยนะคะขบวนนี้ก็จากสถานีบางนาไปอาจจะส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมแสงทับกิจสถานีปากน้ำโพสถานีนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
หกสามสามวังกา หกสามสามบางกอกนะ หน่วยดำ ในสองขบวนนี้ล่าช้านะครับ ผมต้องรอ คนคนนี้เขาก้มอะไรวะ ไป
ขบวนรถเร็วเที่ยวล่องจากสถานีบางนาเป็นอาเจส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมแสงพักอยู่สถานีต่อมาสถานีนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ไม่ได้มาตามเวลา โอเค ระบายน้ำบางทีรถเร็วที่หนึ่งหนึ่งสองนะครับ